ไหนดูซิว่าวันนี้โหวตอะไรกัน อ้อ Monster Hunted ฆ่าม็อบทุกตัวที่ที่ม็อบร้ายๆทุกตัวในเกม ได้ฮะ โอเคฮะทุกคน ก็สวัสดีทุกท่านนะกับสงกรานต์เองนะฮะ วันนี้นะฮะเรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ กันต่อนั่นเอง ภายในวันนี้นะฮะเราก็มาทำ achievement Minecraft กันต่อนั่นเองเนาะ ซึ่งครั้งนี้ก็คือการฆ่าม็อบร้ายๆทุกตัวนะฮะ ซึ่งอ่าถ้าดูจากสถิติ ผมได้ฆ่าม็อบไปค่อนข้างเยอะเลย แต่มันก็ขาดแค่ตัวยิบย่อยๆเท่านั้นแหละ อาจจะทำแป๊บเดียวละมั้ง มั้งนะ ถ้าดูจาก Adventure แล้วคือ Monster Hunted ผมอยู่นี่ ก็คือผมขาดอีกแค่ ห้า ตัวเท่านั้น โอเค เราไปเริ่มกันเลยละกันอ้อแล้วหมายเหตุนะฮะพอผมลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บ คลิปหน้าขอเป็นคลิปที่ผมขอลงเองละกันนะ คลิปหน้าจะไม่มีโหวตนั่นเองเนาะ เพราะว่าผมดองคลิปมานานละ ดองคลิปไอ้นั้นมานานแบบนานแล้วอะ <coughs> เรามาเริ่มด้วยตัวที่ใกล้ตัวเรานั่นเองนะทุกผู้ชมเนาะ เหมือนผมจะลืม Endermite ไปปะ ผมยังไม่เคยฆ่า Endermite เลย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรวบรวม Ender Pearl ในบ้านเรามาเพื่อมาเสก Endermite ตั้งหนึ่งตัวนะฮะ โอเค Ender Pearl ผมมีแค่นี้เหรอ เอ๋ขึ้นไปด้านบน Ender Pearl Ender Pearl จ๋าเอานี่ไงสามอัน โอเคสิบหกลูก ไม่มีแฮะ เหมือนจะมีแค่นี้ปะ ชึบ ชึบ ไม่มี ไม่มี นี่ไงอีกสี่ลูก โอเคไอว่าเป็น โอเค น่าจะมีเท่านี้ฮะ แล้วเราก็ปาเลย จนกว่า Endermite จะเกิด โอ้โห มันทรมานตัวเอง นี่ไง เกิดแล้ว อ่ะ แตกฮะ แล้วนับไม่เอ่ย นับไม่เอ่ยเพื่อน achievement อ่า Endermite ตัวที่ผมยังไม่ได้ฆ่าจริงๆด้วย เหลืออีกสี่ตัว อ่า ตัวต่อไปก็คือผมจะไปฆ่า Ravager ถามว่ามันคือตัวอะไรเหรอ อ่า ทุกคนจำไอ้ควายที่มาบุกในอะไรได้ปะ มาบุก Pillager ได้ไหม นั่นแหละ เป็นตัวใหญ่ตัวนั้น ซึ่งผมต้องไปเตรียมการก่อน ผมต้องไป set up หมู่บ้าน Villager ฝั่งนู้นก่อนนะเนาะ อ่า ผมทำอะไรดีอ่ะ มันมีเหลือไหมอ๋อ นี่ไงมีนี่เหลืออยู่ โอเค แล้วผมก็จะเอาบล็อกอาชีพไปวางตรงนี้ ไม่ใช่ หลบไปหน่อย อ่ะ บล็อกอาชีพเรียบร้อย set up เรียบร้อย แล้วผมไป ผมต้องไปฟาร์ม อ่า อันนี้ ไปที่ฟาร์มของเรากันเลย ฟาร์ม อ่า ฟาร์ม Pillager ใช่ แล้วผมก็จะ พอ พอเราตี Pillager เสร็จปุ๊บ เราก็จะบินมาตรงนี้ อ่ะฮะ แล้ว Ravager ก็น่าจะเกิด หวังว่าของผม ผมน่าจะตีไหวนะ จึ๊บ น้ำมันตัวนี้มันมีที่ดักอยู่ฮะ มันจะดัก นี่ไง นี่นี่นี่ มีตัวถือธงอยู่ แล้วเราก็ยิงมันทิ้งเลย โอ้ยเจ็บ แล้วผมก็จะบินไปตรงนู้นฮะ บินสูงๆนะ อย่า อย่าอันนี้ อย่า อย่าลงต่ำ ถ้าลงลงต่ำคือมันเกิดตรงนู้น แล้วคือเราก็บินกลับมาฮะ นี่นี่นี่บินมาตรงนี้ อ่า raid เกิดเยี่ยม โอเค แล้วเราก็รอ raid เลย อ่า เกิดอีกแล้ว น่าจะ raid น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง น่าจะสุดท้ายแล้วฮะ ไม่ถือขวานมา ไม่ชักขวานมาสู้อ่ะ แม่มด drop stick หมดละ ยังไม่หมดอีกเหรอ แน่นี้ มันยังไม่หมดอีกอ่ะ เว้ย what ยังไม่หมดอีกเหรอเพื่อน หรือว่าสุดท้าย อันนี้ อันนี้อันสุดท้ายจริงๆปะหรือยังไง คือมันไม่หมดอีกเหรอ อ๋อ ตรงนู้น น่าจะหมดแล้วป่ะ มัน มันมีตัว มันมีตัวขี่มาแล้วอะตัวขี่ ตัวขี่ลาเวเจอร์ เจ็บอยู่นั่นน่ะ เกาะ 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 เกาะอ้าไปไปไปอีเลต้าผมอะผมตายตรงนี้ อีเลต้าผม อ๋อ นี่ไง หน่อยแน่ ตายซะ บังอาจฆ่าผมได้เนี่ยนะ ฝันไปเหอะครั้งที่สองอะแล้วมันอยู่ไหน แล้วมันอยู่ไหนหมดเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลเวิร์มันเข้าไปในนี้เหรอ ถ้ามันเข้าไปในนี้คือ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เหลือสองตัว โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ แตก เรียบร้อย จบ raid โอเค ตายไปหนึ่งชีวิต เพราะเพราะเพราะไอ้ลาเวเจอร์บ้านั่น เวก ไป โอเค Hero the Village เคลียร์เรียบร้อย ต่อไปมันก็ผมเหลืออะไรอีก ผมที่เหลือต่อไปที่มั่นใจต่อไปที่เหลือก็คือซอมบี้ทะเลทราย ซอมบี้ฮักนั่นเอง โอเค กลับบ้านกันเถอะ ผมเหลือซอมบี้ฮักเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ซึ่งผมได้เจอเมซาเรียบร้อย ได้เจอทะเลทราย ได้เจอเมซาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นไปเถอะ อ่าโอเค ถูกแล้ว ถูกแล้ว เพราะตรงนี้ ตรงนี้เป็น lush cave แล้วคือด้านบนจะเป็น mesa ผมได้ทำอันนี้ไว้แล้ว ทางขึ้นดีๆผมก็ไม่ได้ทำสักที เยี่ยม ผมเป็นระบบน้ำไปก่อนแล้วกัน นี่ฮะ นั่นไงซอมบี้ฮัก เป้าหมายเรา เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้นฮะ ชึบ ค่อยๆว่ายไป เงียบ ซอมบี้ทะเลทราย หวัดดี เรียบร้อย อ่าฮะ ผมนั้นผมก็ขาดอะไรอะนั่นผมนั่นดิผมขาดอะไร ผมขาดอะไรต่อ เอ่อ นึกแป๊บหนึ่ง ขาดอีก สองตัวเท่านั้น ผมยังไม่เคยฆ่าม็อบอะไรอีกสองตัว ไอ้ Shark Creeper ไม่น่านับปะ เพราะ Shark Creeper กับ Creeper มันคือเดียวกันอะผมไปหาข้อมูลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา โอเค ผมนึกออกละ ผมเหลือสองตัวก็คือ Zoglin ที่เป็น Hoglin แป๊บหนึ่ง ผมเหลือสองตัวคือ Zoglin ที่เป็น Hoglin อันเนี้ย Hoglin ที่มารูปปกติกับไอพีเลตวิไอพีไอซอมบี้ villager ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะ Piglin อ่า Poglin Pig Piglin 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 Ravager อ่าเคยผมน่าจะขาด Zoglin ฮะ ถ้าอย่างนั้น แล้วก็ขาดซอมบี้ villager ซอมบี้ villager เราหาทะเลทรายได้ เราเราเราหาเรื่อยๆได้ น่าจะเกิดแหละ มันไม่น่าเกิดยากขนาดนั้น ไม่มีแฮะ ผมบินไปบินมาไม่ค่อยมีละ ไม่ไม่เกิด มันไม่เกิดไอ้ซอมบี้ villager อ่ะ มันมีแต่ซอมบี้ธรรมดาทุกคน มีฮัสเกิด อืม นั่นเราก็กลับกันก่อนแล้วกัน แล้วถามว่าผมมีผม ผมมันมันอยู่จุดไหน มันอยู่ที่ มันอยู่ที่ฟาร์มใกล้ๆฟาร์มทองแล้วนี่แหละ เออก็ไม่ใกล้หรอก มันอยู่ มันอยู่ฟาร์มทองขึ้นไปทิศทางอันนี้สัก ขึ้นไปทิศนู้นอ่ะ เออ ขึ้นไปทิศตรงนู้น อ่ะ ผมได้ทำแพลตฟอร์มไว้อยู่ จึ๊บ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ผมให้ Piglin เกิดนั่นแหละ ฝั่งนู้นฮะ บินไป biome มันจะผ่านบาซอลครั้งหนึ่ง นี่แหละถึงบาซอลแล้ว แล้วมันก็จะอันนี้ จากนั้นก็จะเป็น Nether Waste แล้วก็จะเป็นนี่ ผมก็ โอ้โห มีบล็อกเหลือ แป๊บหนึ่ง วางไปฮะ บล็อกเหลือๆ อนาคตตรงนี้มันจะเป็นฟาร์ม Piglin ของเราฮะ จะเป็นฟาร์มปั๊ม Piglin ไม่ใช่ดิ ฟาร์มซอก ฟาร์ม Hoglin ของเรา แต่ก่อนอื่นคือผมจะวางประตูก่อน วางประตูกว้างๆเลยให้มันให้มันเข้าง่ายๆเลย อืม จากนั้นผมก็ต้องอันนี้ ผมต้อง อ่า ต้องบินไป ต้องบินไปสูงๆ เพื่อให้ เพื่อให้มันเกิด มาดีเข้าประตู แค่เข้าประตูนี้มันยากอะไรวะไอ้ Hoglin หรือผมหรือผมต้องเอาเชือกมา ผมมีเชือกไหมในเนี้ย ไม่มี เยี่ยม มีเรือไหม เรือก็ไม่มี เยี่ยม มันไม่เข้าประตูอ่ะทุกคน หรือ ทำไม่เอาดีกว่าแฮะ ผมจะลองวิธีนี้เรื่อยๆอ่ะ เข้าประตู มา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 ตีฉันดิ มาตีผมดิ อ่ะโอเค เข้าไปแล้ว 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 และทีนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะสั่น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 แล้วมันก็จะกลายเป็น Zoglin ที่ผมฆ่า โอเค เร็วๆเพื่อน ทุกคนรออยู่ ของตรงนี้ไม่มีอะไรดีเลยอะนอกจากเกาะม้า เกาะม้าใช้ได้ เร็วๆ กลายเป็น Zoglin เร็วๆเพื่อน ฉันรออยู่นะ เรียบร้อย Zoglin อ่า ได้เนื้อเน่ามาด้วย เยี่ยม โอเค เหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะ ถ้างั้นเหลือตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหม ชื่อ ไม่ใช่ ไอ้ตรง Adventure เหลือตัวสุดท้ายแล้วก็คือ Zombie Villager ตรงนี้มันเป็นกรงซอมบี้พอดีอะแต่ แต่คือผมพา Villager มาตรงนี้ไม่ได้ จึ๊บ ทิศไหนวะ ทิศนู้น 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 ไม่ใช่ทิศนี้ ทิศนู้นฮะ ผมเดือดเหลือตัวสุดท้ายแล้วคือไอ้ Villager ก็คือ ก็นั่น ก็นั่นแหละ ซอมบี้ Villager วิธีหาก็คือหา มีสองวิธีคือหาตามธรรมชาติ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เอา Villager ไปสังเวยกับซอมบี้ ซึ่ง เอ่อ อ๋อ นึกออกละ ผมมีหมู่บ้านที่ ที่สังเวยได้อยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ดิ ใช่ไหม มีหมู่บ้านที่ผมสังเวยได้อยู่นี่หว่า มันเป็นหมู่บ้านที่ ที่ดินแดนหิมะ ซึ่งตรงนั้นท็อตไม่เยอะด้วย โอเค น่าสนใจ หิมะตกพอดีด้วยแฮะ สวย สวยจังเลย ผมเก็บ เอ่อ นี่ก่อน ผมว่าเอา เอา flint เก็บไว้ในนี้เลยแล้วกัน flint and steel เก็บไว้ในนี้แล้วกัน สะดวกดี โอเค มันมีหมู่ มันมี villager อยู่ฝั่งนี้ฮะ หมู่บ้าน villager ผมไม่ได้เอาอะไรกับมันมากหรอก เพราะฉะ เพราะฉะนั้นแล้วมาเป็นเหยื่อสังเวยให้ผมซะเถอะ อันนี้วันที่เจ็ดร้อยสิบ อ่ะ Villager หมู่บ้านอันนี้อ่ะฮะ มีแพ็กไอซ์ด้วย ใครสนวะผมผมค้าแพ็กไอซ์ได้แล้ว โอเค villager อยู่ไหน หมด villager อ่าได้ยินเสียงละอยู่นี่ไง แล้วเราก็รอกลางคืนฮะรอกลางคืนเสร็จปุ๊บ แต่ก่อนแต่วิธีการเตรียมการแล้วก็คือผมจะอุดประตูบ้านเขาให้หมดเลยจะไม่เราจะทุบประตูเขา เออ ไม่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 ให้เขามีที่ซุกหัวนอนอะฮะ แล้วคือแต่แต่ก็คือตัวขัดขวางแล้วคือ iron golem เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า iron golem เป็นตัวขัดขวางแล้วก็ต้องทุบเตียงไปด้วยเพื่อไม่ให้ villager เสก iron golem มาได้อีก ตรงนี้ด้วยฮะ ทุบทิ้ง ทุบทิ้ง ใกล้มืดแล้วนะ villager ยอมจำนนซะเถอะ villager ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้วพระอาทิตย์จะตกแล้วฮะ รอก่อน รอแบบรอสักครู่ Hello world Hello world แป๊บนึง มันไม่เกิดแฮะ นี่มันมืดแล้วนะเพื่อน มันมืดแล้วนะแล้วระดับ โอเค เกิดแล้วนี่ไง ตามมา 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 นั่นแหละ ตามมาฮะ villager ฉันขอโทษด้วยนะ หยุดหลุมนี้ไปก่อนละกัน ตามมาซอมบี้คุง เออ โดนหม่ำซะเถอะ มันเล็ง villager ดิ ไม่เล็ง villager เหรอ ต้องผลักมันลง มันไม่เล็ง villager อ่ะ หมานี่ก็เกะกะจริง เออ โอเค มันเล็ง villager แล้วฮะ แล้วรอมันหม่ำ villager ก่อน ตอนนี้มัน target ผมอยู่ อันนี้มัน target ผมอยู่ อ่า นั่นไง นั่นไง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ไหนดูดิ ไกล ยังไม่กลายร่าง ยังไม่กลายร่าง เสียงก็ดังจังเลยเนาะ แป๊บหนึ่งลดเสียงก่อน ไหนดูสิ เอาหรือยัง กลายร่างหรือยัง มีโอกาสที่มันจะตายเลยนะ มันมีโอกาสที่ villager ตัวนี้จะตายก่อน เรียบร้อย เสียงอย่างนั้นใช่ไหม ใช่แล้ว ใช่แล้ว ไปแล้ว เออ สำเร็จเรียบร้อยฆ่า hostile mob ทุกตัวในเกม Minecraft เรียบร้อยแล้วครับทุกคนตอนนี้ฮะ achievement เราสำเร็จแล้วเนาะซึ่งสังเวยอะไรไปบ้าง สังเวยศพผมไปสองศพ สังเวย villager ไปหนึ่งตัวสังแล้วก็สังเวยม็อบไปหลายๆม็อบเลย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ว่าเท่านี้เนาะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชมนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปหน้าเราจะคลิปหน้าผมขอลงอ่าคลิปเก่าๆก่อนละกันเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ